เดี๋ยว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 ถ่ายให้หน่อยเถอะ คาใจว่ะ เอ้ย
ปาล์มลากตัวประกบเข้ามาให้ติดตัวนะ 18 เวลาเล่น อย่า พยายามบอก อย่าพยายามบอกว่าเฮ้ยมึงกูบล็อกมึงนะมึงอย่าบอกเขารู้หมด แบบพี่ต่อไม่เอาอย่าพูด เขารู้หมด
เดียวจบ เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยดูตัวหน่อย
ไม่ยืนเนี่ยผมยืนซ่อนดีนะพี่อย่างเงี้ย หรือผมต้องยืนนิ่งๆแบบนี้ป่ะ ต้องยืนซ่อนๆแบบนี้ไหมนิ่งๆอย่างเงี้ย ถ่ายไปก่อนทั้งสองสามช็อตหน่อยเดี๋ยวเอามานั่งดู เดี๋ยวถ่ายดูความอเนจอนาถตัวเองเล่นเมื่อกี้ โอ้เปลี่ยนตัวป้องกันเลยเว้ยไอมายืนนิ่งๆอยู่หัวหน้าตัวนะอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
ลงหมดทุกลูก
เป็นไงล่ะ งง
เท่าไหร่วะ10เท่าวะ เฮ้ย10เท่าหรือ12เท่า20 12 10บุกน้ำบุกน้ำ12 10
โอ้โหหลุดเลยเฮีย
40
จะบุกกันเร็วนะพี่แป๊บเดียวสองสามสี่เพลย์นะ2 นาทีเองแป๊บเดียวเอง เฮ้ย
ไม่จำเป็นต้องพูดเลย
ไอ้โย ไอ้เหี้ย
สามคนทำบ้าอะไร เขาถือบอลแล้วเขาไปไหนไม่ได้เขาไม่ได้หันหา
โอ้โห ไม่ออกไม่ได้ไม่ให้ออกละ อืมอืม
รถกูด้วย
นี่เหมือนบูมีอยู่แผ่นนึงเนี่ย ยืนหมดเลย5 คน
พี่ต่อเดี๋ยวพี่มาเก็บนะ
เตอร์ยืนนิ่งหน่อยขอบอล
พี่วานเดี๋ยวพี่มาเก็บขออภัยครับ
เออ เหี้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่ต่อ ลงดิ
มันไปไหนแล้ววะอ๋อ
ถึงเลยเดียวถึงเลยอกชนเข้าไปอกชนเข้าไป ไอ้ลงไปไอ้ลงไปโยโยตามมาเดียวตามมา
เมื่อกี้มันหลุดมันวิ่งยังไงพี่หลุดมันยิงโล่งๆเลยอะ
มันบล็อก
บล็อกนะ
มันบล็อกกัน
พอเมื่อกี้ ซ่อนพอซ่อนเนี่ยซ่อนแล้วซ่อนเสร็จออกมาเนี่ยแล้วที่เหลือมันแม่งโล่งเลย
น่าจะคอแห้ง
นี่กูอยู่ค่ายกูอยู่ค่ายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
น้ำใส่แก้วเตรียมรอด้วย
คอแห้งคอแห้ง
ไม่ต้อง ชัวร์หน่อย
มาแล้วนี่มันซ่อนดีที่เป่งเลยที่ปั้นปะวะ พี่เอ๋วะ อ้าว
สวย
โอ้
ว้าว
ปวดเมื่อยแล้ว
เฮ้ยนะเดี๋ยววันอาทิตย์นี่ไปยังไงให้พี่ไปรับที่บ้านไหม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมตาขับไปเองได้พี่ไม่มีปัญหาแต่ไอ้หนุ่ยมันสอบไอ้หนุ่ยมันสอบ ไอ้หนุ่ยผมไปไม่ได้ผมมันสอบเดี๋ยวผมอยู่คอนโดเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมไปจากคอนโด
เดี๋ยวหนึ่งตามมาใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
เฮ้ยมันบอกว่ามันกลัวมันมา
อ๋อ
เพราะมันเอาแฟนมาไปด้วย
ไม่มาแล้วไม่มีคิว
ไม่มึงดูใครดูคนนั้นเด็กไม่ต้องไปสนในนอกเด็
ไม่มาไม่มีที่อาบน้ำ
เช็ค3 วีป่ะวะ
16 60
หน้าขึ้นดิ
2
ไม่เหลือมไม่เหลือม เอ้ยนิดเดียว
เนี่ยจะทำไมโล่งวะเกิดอะไรขึ้น อะไรวะทำไมจังหวะยืนกันโล่งอย่างวะ
เขาปล่อยจริงๆเขาไม่เหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้นะเว้ย
ติด เออเฮ้ย
ดูมึงดูเถอะเขาไม่จี้แบบเมื่อกี้
มึงปล่อยกูบ้าง ปล่อยกูบ้าง มันก็เล่นกันอยู่แผนเดียวมันก็บล็อกไม่อยู่สักทีเนี่ยกูจะทำยังไงแล้ว
เมื่อกี้ ไอตอนกับเราแม่ง
ไอ้เหี้ยเออ
จี้ให้เหี้ยเมื่อกี้ตอนแรกเราแม่งจี้ให้เหี้ย
งงอ่ะ งงอ่ะ
นี่แบบมันไม่จี้เท่าไหร่มันปล่อย
เนี่ยแบบ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวดูกันพี่มีหลักฐานละ
ไอเนี่ย กึ่งโซนกึ่งแมนนะเว้ย ของเราอะแม่งจี้เลย
แม่งแมนแล้วแบบบล็อกไม่อยู่ด้วยอ่ะ
เออเนี่ย
ฉีกกระตุยเลย
ดูดิไอ้เหี้ยปาล์มว่างเลยปะ
โอ้โหแบบแล้วแบบทั้งมือทั้งศอกนี่มาเต็มเลยปึกปึกปึกเนี่ยโอ้โห
หายจับมือไม่ไป
ไอ้
ปูอัดเลยไอ้เหี้ย
เลยผม
ไอ้เหี้ยหรือว่าเราต้องเล่นแบบนี้บ้างมันถึงจะแบบมีช่องว่างมีจังหวะเล่นนะพี่
ไม่เล่นตามจังหวะคือไอ้จังหวะต่อกันมันมาเป็นของมันเองอะอย่าไปสนใจ
ไม่ควรใช่ไหม อ่า โอ้โหแม่งมาเต็มเลยทั้งแขนทั้งศอกทั้งอัดมาเนี่ยโอ้โหทั้งหน้าอก
พี่เคนบล็อกบล็อก
จริงๆอาจจะบอกว่าจัดเต็ม
ทั้งท้อง
ลงดิ
โอ้ยอาจจะเต็ม
แต่ว่าถ้าจัดเต็มปลาหายกว่านี้
เฮ้ยจัด
ปาล์มขยับมันอยู่
ไอ้ที่บอกจัดผมว่าจัดเต็มจะตายก็เอาให้ดี
ตัวนี้ใครเนี่ยเบอร์ 5เนี่ย
ไอเดียวพี่
ยืนเฉยอย่าพยายามยืนเฉยถ้าเราจ่ายบอลได้คนถึงฝั่งถึงสู้ถึงฝั่งยืนเฉยอย่างนี้ไม่เอาพยายาม
โอ้เจ๊ก บวกอีก2 เท่าไหร่แล้วครับ
ไปสกรีนกันฝั่งตรงข้ามออกมา
16 12 12 16 12 18เอา3แต้มครับ
นี่นำเหรอเนี่ย
รับนำพี่ รับนำ เนี่ย เอาไง
เท่าไหร่ครับ
10 21อันนี้18 12
ไม่หมายถึงเราอ่ะ
เย
เรา 21 11
้ ไอเดียว
11
ได้11 แต้ม
ครับ
อ่ะ
สามแต้มลงนะเมื่อกี้
3แต้มอันนี้14 10ไม่ใช่15 15 18 15ลุกบุกนำ โอ้เมื่อยแล้ว
ของบ่อยคล่อง โอ้ สวยมาก
จ่ายบอลใหม่ดิ ตัวอื่นไม่ต้องยุ่งขึ้นมา พาคนป้องกันขึ้นมา
แต่ตอนนี้ หิวน้ำชิบเป๋งเลย นี่มันเดี๋ยวกำลังนิดเดียวพี่จบละ น้ำมันเค็มด้วยมั้ง เฮ้ยโล่งวะ
เย้สวย สาม
ไปแล้วปึ๊บโอ้โหสวยเฮีย
20
20 20 15
จังหวะมันดูแบบเหมือนจังหวะเหมือนเป็นธรรมชาติดีนะมันดูแล้วมันแบบปึ๊บ
คือแล้วเขาคือวิ่งมันวิ่งช่วยกันต่อเนื่องอ่ะแล้วเราคือเราบุกไม่เราของเราไม่ลื่นอย่างเงี้ยไม่ไหลอ่ะ
จังหวะโคตรดีเลย
เนี่ยไม่แล้วไม่ซุกไม่อะไรอ่ะ
สวย เหลือ
อะไรวะ
3 วิพี่ต่อพี่ต่อ
มันรู้ไง แล้วบอลสามทีคือมันรู้ เออคือถ้ายิงได้ยิงแม่งเลยแม่งไม่ประกบก็ยิงแม่งเลย
อืม
เฮ้ย ยัดมันมาก ยัดมันมาก
คนไหนเบอร์ห้า
สปริงดีอ่ะสปริงโคตรดีอ่ะ
โดดยัดมันมาก
เบอร์ห้านะ
แค่ เออตอนนี้สูงมันยัดได้ก็ เอาเหลือง
เล่น
โอ้ย พี่เคนไม่บอกให้
ออกมาให้ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่ เชื่อ
สวย
คือจังหวะเราชูดไม่คลีนเลยไม่โล่งไม่โล่งจะชูด
ต้องมีไขว้หลังหนึ่งทีนะครับ
แม่งขามันก็เล็กๆนะ
เร็ว
ไอ้เหี้ยแม่งโดดสูงจังวะ
วอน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 
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
วอน อย่าวิ่งแบบอย่าวิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งเอาบอล ครับแบบนี้
ยิงดิเหี้ยว่างยิงดิ
เฮ้ยว่าง
ทำไมว่างวะ
แค่แบกเหรอ เย้
3
นะครับแบบมันจัด
15เอา18 20เอา
คาดแบบไปยัง ที่ทำไมเขาลง พูดอย่างนี้ได้ไหมปัด
โอ้โห